โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่ช่อง Armjelly กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม HaIf-Life เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ ต่อจาก part ที่แล้วที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะลงไปชั้นล่างกันนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เราต้อง เปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะ โอเค อ๋อ รอก่อนค่ะ รอก่อน โอเค ค่อนข้างสูงนะคะ ค่อนข้างหวาดเสียวนะคะ โอ้โห โอ๊ย อะไร โอ๊ย นี่ อ๋อ แป๊บนึงค่ะ ยิงค่ะ ยิงค่ะ มาดิ นะคะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคนใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อนข้างโหดนะตอนนี้ โอ๊ย มาเยอะอะ เยอะมากอะ โอ๊ย ตอนไหนจะถึงเนี่ย เอาถึงแล้ว โอเค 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 ยิงเคลียร์ก่อนเลย ฮึบ โอเค เคลียร์ ออนเคลียร์ โอเค โอ๊ย เสียงดังมาก เอิบ เอิบ โอ๊ย หมาปักมา ใจเย็น ใจเย็น ตาย ตายดิคะ ตาย โอเค มันมีกล่อง ก็มีของนะทุกคน โอเค มีกระสุนนิดหน่อย โอเค ไปกันเถอะทุกคน เสียงดังมากเลยอ่ะ <laughs> เสียงดังมากเลย โอ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย อ้าว อ่า งั้นก็ เซฟก่อนเลย ฉันรู้ว่าฉันจะต้องตกแน่ ฮึบ โอเค ฮึบ <laughs> โอ๊ย น้องๆ ตกเลยอ่ะ พูดยังไม่ขาดคำ โอเค เราต้องค่อยๆไปนะคะทุกคน เราจะรีบไม่ได้ มันค่อนข้างอันตรายนะ โอ๊ย โอเค เราต้องโดดไปทางนั้นใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เออเมื่อกี้เมื่อกี้ฉันฝันเมื่อกี้ฉันฝันไปนะคะเป็นภาพนิมิตนะคะ อึบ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 โอ้ย <laughs> ลุ้นสุดๆเดี๋ยวขอในเคลียร์กล่องก่อนอุ๊ยอะไรอ่ะ อ่ามันจะเป็นเพาเป็นแบตเตอรี่สักอย่างนะคะ ตัวอะไรอ่ะ เราต้องยิงตรงนี้ ออนเคลียร์ค่ะ เคลียร์ เคลียร์ทุกคนไปได้ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะทุกคน โอ้โห ห้องแดงเถือกมากเลย อุ๊ยกล่องเยอะอ่ะอุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะอี แหละจะอ้วกแล้วมันเยอะมากเลยนะประเด็นโอ้จมน้ำอ๋อจะจมน้ำ โอเค ไปทางไหนอ่ะ อีน้ำเน่าทุกคน โอเค ขอรีเจนเลือดก่อน ไปไปไปทุกคนโอ้ยตัวนี้มันเยอะมากเลยอ่ะ อี ขนลุกทุกคนขนลุกเลย นี่เหรอเอเลี่ยนจากต่างดาว โอเคต้องฝั่งนี้อ้าว โอเค อุ๊ย เอาเฮ้ยจะต้องกระโดดข้ามอีกใช่ไหม โอเค save เกมก่อนเลย อ่ะ save ใหม่ไปเลยทุกคน ฮึบโอเค ฮึบ ค่อยไปทุกคนอ๋อค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปเอออ้า <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป โอเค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 โอ้ยอ้าว เฮ้ย เฮ้ยหวาดเสียวมากถ้าตกไปนี่ไม่น่ารอดนะนั่นน่ะ เฮ้ย น่ากลัวมากทุกคน ตอนเข้ามาแล้วเข้าง่ายตอนออกแล้วออกยากมาก โอเคขึ้นบนนี้ใช่ไหม โอเค โอเค loading ปึ๊บ อ๋อนี่คือทางที่มันขาดเหรอโอเค อุ๊ย ลิฟต์ โอเค มันจะพาเราไปที่ไหนกันแน่นะ ไป โอเค loading เลย อุ๊ย มีเสียงอะไร อ๋อ เสียงลิฟต์ ตกตื่นตูมไปได้ อะไร โอ้โห โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย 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 อะไร อะไรลือ อะไรลือ อ้าว อ๋อ มีไฟช็อตด้วย อุ๊ย น่ากลัวมาก อุ๊ย
Those people in the
อุ๊ย ว้าย มีคน โอเค โดนกินเรียบร้อย ฝั่งนู้นมีคนด้วยอะ โอเค เราจะต้องเข้าท่อนี้นะ ว้าย อ้า อุ๊ย น่ากลัวมาก อ๋อ โอเค โอ้โห มืดมาก เปิดไฟก่อน ไปไม่ได้ทางนี้ ไปอีกฝั่งหนึ่งก็แล้วกัน เฮ้ย อะไรอ่ะ อี แมลงสาบต่างดาว โอเค ห้องนี้ได้แล้วทุกคน ยิงเลย อีพวกปรสิตชั่ว โอ้ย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 
Gordon, if I'd known it was you, I'd let you in. I was heading for the surface.
นี่พวกปรสิต จากต่างดาว
But I think they're crazy not to stay put. Someone is bound to come by and rescue us.
ค่ะ เราต้องรีบไป ว้าย นี่แน่ เยอะแยะ เยอะแยะ โอ๊ย นี่ต้องติดสวิตช์ไฟใช่ไหม โอเค ไฟดับแล้ว ไปด้วยกันไหมคะ โอเค เอ้ย เหมือนต้องไปเอา ถ้าไฟดับแสดงว่าตรงน่าจะหยุดหมุนแล้ว ใช่จริงด้วย แต่ยังมีเสียงนะ โอ๊ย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  มาดิคะ ตาย ตายให้หมด โอเค ขออนุญาตเก็บกระสุนนะคะ เอ้า ทางไปอยู่ไหน โอ๊ย มันค่อนข้างขึ้นยากนะทุกคน อึ๊บ ไป กระโดดปุ๊บไป โอเค เสียงช่างดังเลยนะคะ เสียงเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรก็ไม่รู้ โอเค ไปได้แล้ว อ้าว โอเค เอ้ย มันผลักอันนี้ได้ เราต้องผลักเข้าไป โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นข้าง อึ๊บ ไปกันทุกคน โอ้ย นี่แน่ เหมือนเราจะต้องเข้าห้องนี้ไปไหม โอ๊ย มีคนตายตรงนั้นด้วยอ่ะ ไปไม่ได้ทุกคน โอ๊ย กล่องเยอะจัง ไม่มีอะไรให้เลยเหรอ อุ๊ย นี่แน่ตาย อุ๊ย สวัสดีค่ะ อุ๊ย คุณคะ ตาย โอ๊ย
That'll look nice in my trophy room.
ขอบคุณค่ะ เปิดประตูให้หน่อยนะคะ
Oh, what's that stench?
Thank you อุ๊ย ศพแหลกละเอียดเลยอะ โอเค อุ๊ย คลังอาวุธ Thank you ค่ะ Thank you อุ๊ย อะไร มาจากไหน มาจากไหน ประเด็นคือมาจากไหน เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อุ๊ย ปืนใหม่ อ้าย เราได้ปืนใหม่ทุกคน อ้าว ใช้ทุบดีกว่า เปลืองกระสุนทุกคน โอเค ฉันได้ปืนใหม่ทุกคน ฉันโหดขึ้นละ ตอนนี้ โอ๊ย ห้องปฏิบัติการมันล็อกอ่ะ นี่ห้องอะไรอ่ะ ไปไม่ได้ ว้าย ฮะ เขาไปทำอะไรนะ เราเปิดไม่ได้ด้วยประเด็น อึ๊บ โอเคทุกคน อึ๊บ อ้อย มันเป็น มันมีไฟน้ำรั่วตรงนี้ อ้อย อ้อย ไฟช็อต อ้า อ้า ไฟช็อต อ้อย อึ๊บ อ้า โอเค โอเค เอามืดเลย ปิดไฟละมืดเลย โอเค เข้าตรงนี้แน่ๆเลยอ่ะ ว้าย อุ๊ย เชี่ยมากทุกคน สัตว์ประหลาดจากต่างดาวงั้นหรือ ตาย ตาย ไม่มีใครรอดไปจากที่นี่ ฉันบอกเลย อุ๊ย เอากดผิดขอโทษค่ะ กดผิดค่ะ I'm so sorry นะทุกคน อุ๊ย น่ากลัวมาก เฮ้ย ที่ไหนกันเนี่ย ว้าย อ๋อ เรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว โอเค เปิดได้ เชื่อมกัน โอเค ว้าย สิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ตายให้หมด ตายให้หมด อ้าว ไปไม่ได้ แสดงว่าต้องขึ้นตรงนี้ โอเค ค่อยๆมานะ ค่อยๆมานะ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงนี้ โอ๊ย ฮึบ อึ๊บ โอเค เอ้ย กระโดดดิ เอ้า ทำไมกระโดดไม่ได้ล่ะ ติดอะไรหรอ โอเค ปิดได้ละ โอเคทุกคน ขอไปอุ๊ย อ้าย น่ากลัวมาก มันจ้องจะเล่นงานฉันละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยระวังค่ะ ตาย เราไปไงเนี่ย โอ๊ย เสียงปืนดังมากเลยอ่ะ เราไปไงอ่ะ มีแบบเซฟ ต้องรอให้เสียงมันดังอยู่ทักก่อนนะ โอเค น่าจะหายไปละ โอเค อ้ายไปทางไหนไปทางไหน เออ เกือบตายไหมล่ะ อ๋อโอเคมันเป็นห้องเชื่อมกัน อ้าว ทางไหนเนี่ย อ๋อ ฉันต้องพังมันไหม โอ้ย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  โอ้ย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  เฮ้ยเรามีระเบิดนี่นา มีน้อยหน้านี่ไง เดี๋ยวรอมันก่อน เดี๋ยวรอมันก่อนทุกคน โอเคอะ เอาไปกิน โอเค พังแล้วแน่ๆอ้าฮ่า อย่ามาซ่าให้มันมากนะ ระบบรักษาความปลอดภัยอะไรกัน สวิตช์อะไรเนี่ย โอ้ย คนตายเต็มเลยอะแก ขึ้นไม่ได้ป่ะ ต้องไปเอา มันขึ้นไม่ได้อะทุกคน โอเค ว้า เยอะเยอะโอ้ยเป็น ขอใช้ปืนนะคะ แกจะเยอะเกินไปแล้ว จะเยอะเกินไปแล้วนะ มาเรียงรายเลยจ้าหนูหนู โอเคนะ โอเค โอ้ยยิงอะไรคะ โอ้
Yeah, we might stand a better chance if we team up.
ตามมาค่ะ เดี๋ยวอนุญาต เอ่อ ขออนุญาต ฟาร์มกระสุนก่อนนะคะ โอ้ยอะไรอ้าย โอ้ยดีมากเลยค่ะ ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนในนี้ด้วย อ้าว
Do you suspect some alien subterfuge behind this failure?
No way.
อ๋อมันอ๋อเขาบอกให้ปิดไฟ มีเอเลี่ยนด้วยอุ๊ยอะไรอ่ะฮะอ้าวอีอุ๊ยเป็นเศษซากมีกะโหลกด้วยอ่ะโอเคเราลากกันไปตายนะทุกคนงงมากโอเคไปกันเถอะค่ะเฮ้ยอะไรอ่ะโอ๊ยต้องเจอปืนใหม่เดียนโอ๊ยนี่ต้องเจอปืนใหม่เดียน
That's one less horror in the world.
ต้องเจอปืนใหม่เดียนเฮ้ยตายตายตายให้หมดเปิดไม่ได้หรออ้าวไม่เข้าไม่ได้หรอโอเคหลบไปหน่อยค่ะเสียงอะไรอ้าวโอ๊ยโอ๊ยอ้าวอ้าวอ้าวนี่มาจากไหน
Whoa, that was close.
โอ๊ยโอเคเลือดลดไปสิบหลบหน่อยค่ะหลบหน่อยค่ะโอ๊ยกูเพิ่งรีเลือดมาตาย
<laughs> I got another one.
ตายตายให้หมดสวัสดีค่ะ
I'm not so sure I want to go to the surface. What if the world finds out what we were doing down here? Fascinating.
ไปกันเถอะไม่ไปหรอโอเคถ้าไม่ไปก็ไม่ไปนะคะฉันขออนุญาตไปก่อนค่ะอยู่ไม่ได้แล้วที่นี่อันตรายสุดๆเลย
Bring it on.
เหมือนมันจะอยู่แถวนี้นะโอ้นี่ไงทางไปอ่ะโอ๊ยอะไรอ่ะ
Got one.
อันตราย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 เฮ้ยอะไรนี่
Uh, holding right now.
ตายตาย
No!
อันตรายอันตรายโอเคอะไรคะด็อกเตอร์ มาด้วยไหมคะ
I just overheard a secure access transmission. Soldiers have arrived, and they're coming to rescue us. Let's go!
มามาตามมาทุกคนต้องการคนเยอะๆมากตอนนี้ว้าย
You're going to have to leave me here, Gordon.
ชิบหายแล้วโอเคโอเคพังไปดิมาค่ะทุกคนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณพี่อ้าวคุณพี่คุณพี่มาแต่ไหนเดี๋ยวมาเยี่ยอันนี้กล่องระเบิดแน่ดูแล้วมันอ้าย ตายตายอีพวกเอเลี่ยนสปีชีส์ต่างโลกอืมนี่ฉันมาเพื่อปราบพวกเธอทุกคนเลยโอเคห้องอะไรเนี่ย
Sir? Hey, what the hell are you doing down here?
สวัสดีค่ะ
Get topside! I hear troops are coming in to save us.
ต้องไปไหนเนี่ยห้องนี้ไปไม่ได้หรออุ้ยอาวุธเต็มเลยอ่ะนี่คือห้องอะไรอุ้ยฮะนี่ตายตายตายให้หมดอ้ายอ้ออ้อไม่ได้การแล้วต้องเปลี่ยนปืนเออมีการกินเล้งกันแถวนี้นะคะอุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยตายห่ากันหมดเลยทุกคนอุ้ยวันนี้ตายแบบท่าฉีกขาเซ็กซี่สุดๆอุ้ยอันห้องนี้เหมือนจะมีแผงกั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันดีกว่านะห้องอะไรเอ่ยไปไม่ได้หรอโอเคงั้นต้องมาฝั่งนี้ที่มันมีทางลงไปด้วยนะ
I'd like to get my hands on the guy responsible for
นี่นี่นี่โอเคโว้ยใจเย็นเย็นตายให้หมดขอเก็บหน่อยอ้าวเก็บได้หรออ๋อมันคือที่ฟาร์มกระฟาร์มเอ่อกระสุนเพิ่มไม่แน่เลยอ่ะอ้ายตายตายตายให้หมดตายให้หมดตายให้หมดโอ้ยช่างน่ากลัวจริงๆเลยนะคะเนี่ยโอเคเราจะต้องไปห้องนั้นนะคะทุกคนโอเคโอเคค่ะทุกคนสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใหม่ part หน้านะจะไปห้องตรงนี้กันต้องมีอะไรแน่เลยเป็นห้องมันพังได้ไหมเนี่ยโอเคพังได้แสดงว่าต้องไปห้องนี้โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าทุกคนสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย